ไหนบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานไง ก็เข้าใจมาตลอดเลยว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาเลี้ยงหลาน ไหนมา เหมือนกับอยู่เหนือพรรคเพื่อไทยอ่ะอยู่เหนือรัฐบาลด้วยนะ อันนี้เป็นข้อสังเกตของคุณ รังสิมันต์โรมนะครับ วันนี้คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยมีการออกมาพูดถึงเรื่องของศึกในสตช.อยู่เหมือนกันนะครับ ว่ากรณีที่บิ๊กโจ๊กฟ้องนายกเนี่ยบอกว่าดราม่าวงการสีกากีน่าจะไม่จบง่ายๆแน่ๆนะครับ ตอนนี้ก็อยากให้ท่านนายกเนี่ยสะสางปัญหาตำรวจให้ชัด เพราะว่ามันก็ไม่โปร่งใสตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ประชาชนก็เรียกได้ว่าเสื่อมศรัทธากันไปยกใหญ่แล้วครับ คุณรังสิมันต์โรมครับ สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับ บอกครับว่า กรณีที่บิ๊กโจ๊กไปฟ้องปปช.ให้ตรวจสอบคุณเศรษฐากรณีที่แต่งตั้งบิ๊กต่อให้เป็นผบตร.ว่ามิชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นั้นเนี่ยตอนนี้ คุณรังสิมันต์บอกว่าคนที่เข้ามาเป็นผบตร.ไม่ควรจะเลือกจากคนที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนายกแต่ควรจะเลือกจากบุคคลที่มีความสามารถและถูกยอมรับในหลักการอาวุโสด้วยส่วนในเรื่องของความสามารถรัฐบาลก็มีหน้าที่ต้องชี้แจงให้เกิดความโปร่งใสให้ได้ซึ่งเราก็ยังไม่เห็นรัฐบาลชี้แจงให้เกิดความกระจ่างแต่อย่างใดกลายเป็นว่าสังคมในสังคมเนี่ยได้แต่จินตนาการและตั้งคำถามซึ่งส่งผลเสียต่อรัฐบาลทั้งนี้การตั้งผบตรเนี่ยมีความสำคัญต่อการเมืองและสังคมเป็นอย่างมากนะครับแต่สังคมได้แต่เคลือบแคลง ตนคิดว่าการที่ไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้อย่างโปร่งใสจะทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาต่อรัฐบาลอย่างแน่นอน แล้วก็ถามว่า คิดว่าเรื่องผบตรเนี่ยจะจบยังไงคุณรังสิมันต์บอกว่าโอ้โห คงคาราคาซังกันอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆเลยครับคงใช้เวลาพิสูจน์กันต่อไปแต่เชื่อว่าจะไม่ส่งผลดีทั้งกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กับทั้งรัฐบาลด้วยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ขัดแย้งกันแค่ในระดับตำรวจนายพลแต่เป็นสายพ่วงกันไปหมดแต่ละก๊กก็มีขบวนการและเครือข่ายของตัวเองซึ่งเกิดขึ้นในทุกระดับ คุณรังสิมันต์โรมยังบอกอีกด้วยนะครับว่ากรณีที่คุณเสรีพิสุทธิ์ออกมาให้สัมภาษณ์กับ พี พี ที วี เลยเนี่ยบอกว่าที่ไปถอนฟ้องนายกปมตั้งบิ๊กต่อเป็นผบตรเพราะคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนเป็นคนขอร้องว่านายทักษิณเนี่ยมีอิทธิพลต่อรัฐบาลชุดนี้มากเกินไปแล้วและหากเป็นไปตามที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกนายทักษิณจะไปวิ่งเต้นปปชเองกรณีถอนฟ้องนายกเองเนี่ย นายรังสิมันต์ก็มองว่าถ้าอย่างนั้นก็ยิ่งจะเสียหายไปใหญ่นะครับเพราะการวิ่งเต้นกับปปชในทางกฎหมายโดยทั่วไปเนี่ยไม่ควรจะมีใครทำได้อยู่แล้วเพราะจะเท่ากับว่าองค์กรอิสระก็จะไม่อิสระในการทำหน้าที่และการใช้กฎหมายต่างๆก็จะมีหลายมาตรฐานหลักกฎหมายและความถูกต้องก็จะไม่มีความจริงอยู่เลยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องอันตรายเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายว่าการที่คุณทักษิณมีอิทธิพลต่อรัฐบาลนี้ ก็จะเกิดการตั้งคำถามว่า สภาวะการเป็นผู้นำของคุณเศรษฐาเนี่ยยังมีอยู่อีกหรือตกลงแล้วประเทศนี้ใครกันแน่ที่เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงไปฟังเสียงคุณรังสิมันต์โรมนะครับ
คือผมเข้าใจมาโดยตลอดว่าคุณทักษิณกลับประเทศไทยมาเพื่อเลี้ยงหลาน แต่ว่าดูเหมือนว่าบทบาทของคุณทักษิณเนี่ยในทางการเมืองจะ เพิ่มสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการที่คุณทักษิณมีบทบาทโดยเฉพาะในรัฐบาลนี้มากขึ้น รวมไปถึงเป็น อาจจะเรียกว่าเป็นคนที่คอยปัดเป่าสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับ ให้พ้นไปจากคุณเศรษฐาเนี่ย ผมคิดว่าบทบาทของคุณทักษิณแบบนี้เนี่ยจะเป็นบทบาทที่ ทำให้เกิดข้อครหา ที่สำคัญว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยมีอิทธิพลต่อรัฐบาลนี้ใช่ไหม และการที่คุณทักษิณมีอิทธิพลต่อรัฐบาลนี้มันก็จะเกิดการตั้งคำถามว่า สภาวะความเป็นผู้นำของคุณเศรษฐาเนี่ยมีอยู่อย่างไร ตกลงแล้วประเทศนี้ใครกันแน่ที่เป็นตัวจริงของการเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งผมคิดว่าสภาพการเมืองแบบนี้เป็นสภาพการเมืองที่ไม่ดีเลยนะครับแล้วมันจะทำลายความเชื่อมั่นในด้านต่างๆว่าเมื่อคุณเศรษฐาประกาศในเรื่องใดหรือพูดในเรื่องใดเนี่ยเราควรจะเชื่อคุณเศรษฐาจริงๆหรือเปล่าหรือพี่น้องสื่อมวลชนควรจะไปถามซ้ำกับคุณทักษิณ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ที่มันไม่ใช่การเมืองที่เราอยากเห็นนะครับและเป็นการเมืองที่ที่ผมคิดว่า ควรที่จะ เอาเปลี่ยนผ่านได้แล้วถ้าเกิดว่าคุณเศรษฐาเป็นนายกนะครับแล้วมันมีปัญหาข้อกฎหมายในเรื่องของการที่จะ ต้องพิสูจน์กันไม่ว่าจะในปปชหรือหรือในศาลเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าก็ต้องพิสูจน์ อย่างผมเชื่อว่านักการเมืองหลายคนรวมถึงตัวผมเนี่ยเราก็จะโดนข้อกล่าวหาต่างๆมากมายนะครับแต่แล้วแต่แน่นอนว่าเราก็ไม่ได้ใช้วิธีการไปล็อบบี้อะไรต่างๆนะครับถึงที่สุดนะครับ ผมคิดว่า ถ้ามันต้องพิสูจน์กันในข้อกฎหมายนะครับมันก็ต้องพิสูจน์กันไปแต่เข้าใจว่ากรณีเป็นกรณีอาญาใช่ไหมครับเป็นคดีอาญาเป็นคดีสำคัญ เอ่อเข้าใจว่าท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็คงจะ ไม่สามารถถอนได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเรื่องมันผิดจริงเนี่ยมันก็มันก็ต้องว่ามันก็ต้องว่าไปตามผิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่า ไม่อยากให้คุณคุณทักษิณเนี่ยมีบทบาทแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าผมมองมองภาพรวมมากกว่าว่าในทางการเมืองเนี่ยนะครับมันจะทำลายในเรื่องของความเป็นผู้นำของคุณเศรษฐาอย่างมากนะครับ